สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านด้วยกันนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MPN Gamer V2 ด้วยกันนะครับผมก็เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งปิ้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 งกันด้วย แล้วกันนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเช่นเคยในเกม Euro Truck Simulator 2 นั่นเองนะครับผมก็มาใน EP ที่ 101 นั่นเอง นะครับผม 101 นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กันด้วยกันนะครับในวันนี้เนี่ยเราไปจะรับงานไปอยู่ที่200กว่ากิโลแต่เราก็จะวิ่งไปรับงานก่อนโดยที่เป็นตู้เปล่าๆนะครับเพราะใช้ตู้ของตัวเองนะครับวิ่งไปรับงานอยู่ที่108กิโลนั่นเองรวมแล้วก็ประมาณเกือบ400กิโลนั่นเองนะครับผมก่อนที่เราจะออกเดินทางเราก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งปิ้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 งกันด้วยแล้วกันนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับช่อง MPN Gamer V2 นะครับ ไม่เสียเวลาไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับผม
ตรงต่อไป จากนั้นเลี้ยวขวา เลี้ยวขวา
เรามาอยู่ในเวอร์ชันก่อน 1.58 แล้วกันนะครับในตอนนี้ก็เริ่มออกเดินทางไปเอา ชิ้นงานกันและที่ใช้ พ่วงของเรานั่นเองนะครับก็เริ่มปรับเป็นที่เรียบร้อยกับ720 บาท นะก็ไม่เป็นไรหรอก งานเราถือว่าเป็นงานที่ดีนะครับ ไปกันต่อเลยดีกว่าด้านหน้าเรานะครับอีก 97 กิโลเมตรขับยาวๆเลยแล้วกัน
ออกจากวงเวียน
วิ่งอยู่ที่140 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับในตอนนี้ เอาเรื่องเอาเรื่อง รู้สึกว่าเกียร์มันน้อยหรือเปล่า12 เกียร์แป๊บเดียวสับถึงแล้ว มันเปลี่ยนหน้าต่างอะไรหมดเลยนะใน 1.50 เนี่ยเอ้ย 1.58 เนี่ย 1.50 เนี่ยแหละ50ต้องนานแล้ว 1.58 นะครับผมก็ <coughs> เรียบร้อยเบรกไม่ทัน ก็เปลี่ยนไปเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเป็นพวกแมปด้านล่างนี้นะครับแมปแล้วก็มีเรือนไม้ด้วยนะครับ ที่เปลี่ยนไปเยอะ <coughs> แล้วก็จะมีบ่งบอกที่น้อยลงมานะครับผมปกติจะกด F3 ก็จะมีแบบ2ครั้งใช่ปะมีตำแหน่งของ F1 F2 F3 F4 F5 F6 F7 นั่นเอง แต่1.8ไม่มีนะครับติดอีกนานไหมเนี่ยไม่ไปผมขอไปก่อนแล้วกันผมรีบ บรรยากาศดีนะแถวนี้ ไอพวงมาลัยมันไม่ตรงก็ขออภัยแต่ผมอยากจะเล่นแบบมุมมองนี้บ้างนะครับก็ใช้เป็น MOZA R5 นั่นเองนะครับกับพวงมาลัยนะครับผมโอเครับงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมในตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กันด้วยแล้วกันก่อนที่เราจะออกเดินทางอีก260กิโลนั่นเองนะครับผมก็เป็นเป็นกำลังใจให้กับช่องเกมเพียงเกมมาวี2ด้วยแล้วกันนะครับผมมาไปออกเดินทางกันเลยดีกว่าครับผมเอ้ายังไม่สตาร์ทเครื่องนะฮะอันนี้ผมอะไรผมก็อยู่ตรงนี้แหละผมไม่อยากจะปิดนะก็มาในรูปแบบของจิก้าแล้วกันนะครับในวันนี้นะครับก็เป็นแบบทรงใต้นะนี่ประมาณนี้เลยประมาณนี้เลยนี่โชว์รถกันก่อนโชว์รถกันก่อนเดินทาง
เที่ยวดิเที่ยวดิชานี่ก็ดีชานี่เดี๋ยวคุยมั่งเลยพูดนะไม่เคยพูดเลย
โดน จนได้ครับ เบรกไม่ทันเบรกไม่ทันรถมันแรงจริง แป๊บเดียวเหลือ170กิโลเมตรดิคิดดูดิแป๊บเดียวเองออกมาแบบเมื่อกี้260กิโลเมตร260นี่ขับมาเล่น100โลคิดดูดิรถมันแรงขนาดไหนอะ โดนไปแล้ว 1,200 คุณตำรวจ ผมก็ขับปกติของผมนะ ไม่ได้เร็วอะไรขนาดนั้นนะยูเทิร์นบอกเอ้ยวงเวียนผมก็นิ่งนะ โทษคุณตำรวจก็จับปรับไม่สนใจเลย จับไว้ก่อนปรับไว้ก่อนแล้วค่อยว่าพูดกันอีกทีหนึ่งแบบนี้โอ้โหไม่ไหว ตรงนี้ก็เป็นวงเวียนนะครับผมเลยเจอเพื่อนร่วมทางหนึ่งคันด้วยนะฮะในวันนี้ก็ขนมาเป็นแบบตู้ของประเทศไทยแล้วกันช้างวิ่งแล้วกันนะครับผมโอ้ย ช้างวิ่งโลจิสติกจำกัดไทยลาวจีนนะครับเป็นหางของโอ้ยดับ เป็นหางของพนัสแล้วกันนะครับในวันนี้ ถ้าผมขับแล้วไม่ถูกใจใครก็ขออภัยเพราะว่าผมเป็นสายซิ่งจริงๆนะครับผมแต่ตอนนี้เข้าด่านแล้ว <laughs> โธ่ คุณตำรวจลำเอียงจัดเลย มา ไปกันต่อเรื่อยๆแล้วกันนะครับในจังหวะนี้ รีบหน่อยเพื่อนรีบหน่อยเพื่อน รีบหน่อยเพื่อนรีบหน่อยเพื่อนขอโทษ อีก135กิโลเมตรจัดไปยาวๆนะครับผมกับ ระยะทางการวิ่งตอนนี้140กิโลเมตรต่อชั่วโมงและกำลังขึ้นไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมในตอนนี้พาเครื่องแรงมาด้วยจริงๆนะฮะ พาไปอย่างรวดเร็วเลยตอนนี้160กิโลเมตรกับรถบรรทุกเนี่ยน่าเหลือเชื่อครับว่าจะเป็นไปได้โอ้โห แต่อย่าพลาดนะ กลิ้งครับ บอกเลยว่ากลิ้งของแท้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยจังหวะนี้จังหวะนี้ยังไงรอดมาได้รอดมาได้ยังไงจังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้ไปต่อไปกันต่อไปกันต่อหุ้ยรอดมาได้วะรอดมาได้ไงวะเนี่ย โอ้โหพระรอดจริงๆ พระล่วงก็ไม่สนตอนนี้เอาพระรอดก่อน ก็ระยะทางยังไม่ถึง100กิโลแล้วโอ้สุดยอดมาไวมาก นะครับผม สุดยอดจริงๆของไทยของท่าเทวะ โอเค วิ่งอยู่ที่161กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วกันนะฮะ ตำรวจสวัสดีชนไปหนึ่งทีปรับ400ถ้าเราไม่ได้ชนแต่มันปรับไปเฉยๆ1,200ถึง5,000นะครับ ของจริงนะผมบอกเลยบางคัน7,000ก็มีนะปรับโอ้ยเสียจังหวะแล้วเนี่ยคุณ มาต่อที่เกียร์12เมื่อกี้เรื่องเขาเกียร์ว่ะ ทำยังไงวะพังเป็นเกียร์ไปโอ้บ้า อีก60กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมขับมา200กิโลแล้วภายในเวลาแป๊บเดียวสุดยอดจริงๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กันด้วยแล้วกันนะฮะใครฟังทันก็ฟังใครไม่ทันก็ กด คลิปวิดีโอให้ช้าลงได้ นะครับใน YouTube ในตอนนี้นะครับผม บรรยากาศสวยมากเลยครับผมบรรยากาศข้างทางอะไรเนี่ยแสงอาทิตย์ลำไรโอ้โหพาง่วงนอนจัดไม่ใช่ ต้องส่งงานก่อนดิ ไปกันต่อครับด้านหน้าของเราก็มีเพื่อนร่วมทาง สวัสดีครับเพื่อนร่วมทางครับ โอ้โอ้น้ำมันกับเพลงต้องเปลี่ยนเป็นแก๊สโอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราอยู่ได้เราอยู่ได้เรารอดเรารอดอยู่เฮ้ย ฝีมือระดับนี้ระดับประการกับรถบรรทุกพระได้ไงล่ะไม่ใช่เลย เหลืออีกทั้งหมด21กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับอีกไม่นานก็น่าจะเห็นเป้าหมายด้านหน้าของเราเลยนะครับที่จุดทำงานนั่นเองนะครับ
ใช้ทางออกด้านขวา
ใช้ได้ออกด้านขวานะ ด้านหน้านี้เลี้ยวขวาครับผมเพื่อจะเข้าที่บริษัทของเรา
ใช้ทางออกด้านขวา
นี่ไงถึงเมืองแล้ว บอกแล้วคันนี้ด่วนจีไปรษณีย์จ๋าไปรษณีย์ยังสู้ไม่ได้เลยของแท้แน่นอน นะครับผมกับอิซูซุคันนี้ ช่องนี้เข้าได้ปะวะ เข้าได้นะ เบรกหน่อยโอเค ไปครับ ไปครับไปครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับคนที่ยังไม่กดนะ
ทางออก
คนที่กดแล้วก็ขอบคุณมากครับ
ออกจากวงเวียน เตรียมเลี้ยวขวา
จะไปด้านหน้านะครับผมกับ โอ้โอ นี่วายเรียบร้อยเรียบร้อย
จากนั้นเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวานี่ไม่ใช่
หาเส้นทางใหม่
ขับยังไงของฉันวะเนี่ย
เลี้ยวซ้าย
ขับยังไงก่อนฉันวะ โอเคเลี้ยวขวานี่ ประตูเปิดหน่อยประตู โอเคในวันนี้ก็ถึงที่หมายเป็นที่เรียบร้อยกับ EP 101นั่นเอง นะครับผมใครที่กดติดตามก็ขอบคุณมากใครที่ยังไม่กดติดตามก็ขอติดตามมาด้วยแล้วกันที่เข้ามารับชมนะครับผมโอเค ส่งงานกันเลยดีกว่านะครับผมไป สอนนี่แหละไม่ส่งละไม่ถอยละ สำหรับใครที่เข้ามารับชมวันนี้ก็ขอให้โชคดีทุกท่านแล้วกันนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กันด้วย เป็นกำลังใจให้กับช่อง MPN Gamer V2 ด้วยแล้วกันนะครับผมในวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย